สวัสดีค่ะ นุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมารีวิวนะคะ เป็น Suzuki Ciaz นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ตัว GL ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้รถใช้งานน้อยนะคะ ได้รถปีใหม่ด้วย Suzuki Ciaz นะคะ รอบที่แล้วนะคะ รับเข้ามาประมาณ สี่ถึงห้า คัน ขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ขายดีมากนะคะ วันนี้เข้ามาอีกคันหนึ่งเลยมารีวิวให้ดูเลย บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะคะ เป็นรถที่น่าใช้เลยทีเดียวนะคะ เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูนะคะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ได้รถปีใหม่นะคะ ราคาไม่แรง คันนี้ขายอยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ค่างวดผ่อนอยู่ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ สภาพรถคือใหม่มากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะสำหรับรถคันนี้ คันนี้เป็นสีดำนะคะ สวยๆ เบาะผ้านะคะ เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ได้เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ก็สวยๆเลย ราคาประหยัดนะคะ รถภายในใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ข้างบนไม่ได้เกะถุงเลยนะคะ ใหม่ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะได้รถปีใหม่ไม่น้อยแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ออปชั่นก็ครบนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่ ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมจากโรงงานเลยใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ของห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะเป็น โฉมแบบนี้นะคะ ตัวนี้ขายดีมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะคะของรถคันนี้นะคะ รถเดิมเครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยเมคอาร์ต รอยมาร์คสีดูนะคะ จากโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดนะคะ ถ้ารถเดิมนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ จะมีรอยมาร์คพวกนี้นะคะ อยู่ครบนะคะ นี่ คันหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ คันนี้ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นรถที่น่าสนใจนะคะ เป็นรถที่ราคาประหยัด แล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ อยากผ่อนสบายๆนะคะ มาดูคันนี้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ใช้โปรฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าถือเงินมาออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ มาออกรถช่วงนี้รีบโทรมาเลยนะคะ มีโปรดีๆรออยู่มากมาย คันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ฝากด้วยนะคะ คันนี้น่าสนใจจริงๆ รถ เอ่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ลูกค้ามาดูเซียสนะคะ เข้ามา สี่ห้า คันขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้เข้ามาล็อตใหม่แล้ว ใครที่สนใจโทรหานุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ